ดดีปั๊ม
When it's time to ride.
ขอเลยขอคิวปับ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 เฮ้ย มานี่ มานี่ โอเคกันด้วยนะครับ ก็กลับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง tonkla bnk888 วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม อะไรวะเขาเรียกว่าโปเกมอนอะไรวะ ไม่รู้ว่าแต่รู้ว่าโปเกมอนแบบ เวอร์ชัน ROV กดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้ไปดูกันเลย เราไปเริ่มเกมกันเลย รออะไรแต่ไปมีกันอยู่นะจ๊ะ รอได้ละ อันนี้น่าจะไม่ใช่แหลงถ้าดูไปดูมาไม่ใช่แหลง นี่ตัวที่ผมได้มาผมขอใช้เบก้าปิกาจู นี่คู่อย่างเฟี้ยวเนี่ย ยังไม่มี ใช้นี้ก่อน โอเค ใช้ skill แรกไปก่อน มาละ มาแล้ว เข้าสู่ในเกม
A few moments later.
นี่ ตัวเกมนี้ก็จะเป็นแบบ แต่ไม่ใครนะ เวลาเราตีศัตรูได้เราต้องไปชูด ฟาร์มก็ได้นะ จริงๆเราฟาร์มได้เลยแต่ขอฟาร์มก่อน รอตีมา มันจะ up level ให้ด้วยเราอย่างนี้นี่ ไปไหน มันก็จะอย่างไวอย่างนี้แหละ ไป เราเก็บลูกบอลให้ครบ30อันแล้วเราก็ไปชูด สามารถชูดแบบไม่ต้องฆ่าศัตรูได้เลย ฆ่าศัตรู ฝ่ายตรงข้ามไง ขอแย่งเลือกกัน ขอแย่งฟาร์มหน่อยแล้วกัน ขอแย่งฟาร์มหน่อยแล้วกัน นี่เจอสายฟ้าไป เฮ้ยเจอแล้วเพื่อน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 ใส่เลยใส่เลยใส่เลยคิวใส่เลยคิว ขอโลบขอโลบครับเพื่อน เพื่อนไปไป ล็อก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  กลับกลับมันกลับมันกลับบอกมันกลับ ชุดดีปั๊ม
When it's time to ride.
อย่างสวย เฮ้ยกลับกลับป้อมผม อย่าหิวอย่าหิวอย่าหิว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอามานี่มานี่ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งหิวอย่าเพิ่งหิวกลับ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  ไม่โดนไม่โดนไม่โดน อันตีมาแล้วอันตีมาเออ อุ้ย อุ้ยลืมดูเลือดโอ้โหอะไรครับเนี่ยเมื่อแต่จะฆ่าลืมดูเลือดตัวเก่า นี่มีเสียงด้วยบอกเลยโหดเกิน เมื่อกี้โคตรตึง ไปต่อเลย ตึงไปไหนไม่รู้ ขอเลยขอคิวปับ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 เออ มานี่ มานี่แค่นี้ไง สวยพี่สวย มันให้ชุด
When it's time to ride.
80เลยนะเฮ้ย มันมีเวลาจับเลยนะเห็นไหมเวลาด้านบน แบตผม เหลือให้เล่นอยู่นะ ตอนจริงเหลือให้เล่นอยู่ เหลือให้เล่นเยอะอยู่ อุ้ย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  โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหิวอย่าเพิ่งหิว จุกจุก นี่ได้ skill แล้วได้ skill แล้ว มา ไปปะ กลับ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 ป้อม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 กลับกลับกลับ เออ อันนี้ผมเล่นแล้วนะ ผมโหลดมาเล่นคนที่สองของประเทศเลยนะเนี่ยเข้าใจไหมเกมเนี้ย ทั้งโลกไม่เคยมีใครเล่นผมเล่นก่อนเลย ดูอันตี ของปิกาจู อย่าคิดลึกนะปิกาจูในโปเกมอนนะไม่ใช่อย่างนั้นนะอย่าคิดไปเรื่อยเด้อ ขอหน่อยแล้วกัน13ลูกแล้วไม่มีใครชุดเลย ชุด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 ดูดูดูชุด ปุบแตกหนึ่งแล้ว เฮ้ยขอกลับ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  มาตั้งหลักครับผมมาตั้งหลัก ผมมาตั้งหลักเฉยๆนะ โอ้ โคตรสวย เฮ้ยขอกลับขอกลับ นิดเดียวเองว่ะ ไม่อีกนิดเดียวเองอะอะไรวะโอ้เพื่อนก็ไม่ช่วยเลย จะตึงจะตึง อย่าพึ่ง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 ใส่ตีเข้าไป เฮ้ยพึ่งเฮ้ยมันมีตอนกลางคืนเหรอ เพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยเห็น ปกติเล่นไม่เคยเห็นตอนกลางคืนไง ปกติเล่นแล้วชนะ ชนะเป็นพันๆรอบอะครับ ไม่เคยตายนะความจริงไม่เคยตาย ชุดปกบอ ดูดูดูท่าชุดดูท่าชุด หนึ่งสองตื่น ไปกับดีกาครับครับครับ ไปกันทักมาว่าโอ้กับ เฮ้อ บิกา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  เย้ very good อยู่แล้วผมต้องได้เยอะอยู่แล้ว ฟังผมได้เยอะครับ น้องน้องหนูชอบเกมเมอร์ทีวี แบ็กกลับ ไม่ต้องนี้หรอกไม่ต้องสอน ไม่ต้องสอนเล่นบ่อยเล่นบ่อยไม่ต้องสอน โอเคครับ โอเคนะทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เกมนี้ก็เล่นไม่นานนะครับ ทุกคนเล่นได้คนที่หัวร้อนๆอ่ะ เล่นเกมนี้ดีเลยนะ บ๊ายบายครับ
พี่เป็นคนธรรมดาไม่ใช่บีดแบนอย่าเป็นตัวจริงไม่ใช่ตัวแทนอาจจะงี่เง่าและไม่ค่อยแมนโอ้เธอผู้สาวพี่จะเป็นแฟนยอมพี่สักทีเธอไม่การได้อย่าไปมองเรื่องที่มันผ่านมา